ตอนนี้เราก็กำลังจะออกมาหาปลากันนะครับ ในบริเวณ รอบก็จะไปตามหมาย ที่มีปลาค้าวปลาน้ำเงินอยู่ ตอนนี้ แฟ้มจะพามา หาปลาน้ำเงินครับ แต่เราไปดูหมายตรงที่เขาได้ปลากันเยอะๆนะ นี่จะถึงหมายแล้วครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับประกอบเบ็ดแป๊บหนึ่ง แต่เราจะไปถามกลุ่มนู้นกันว่ามีใครได้ปลาไหม ลองถามครับ ว่าตรงจุดหมายนี้หมายนี้เขาก็ได้ปลาใหญ่กันนะครับ ลองเข้าไปถามเขาดู เฮ้ยแย่งกันลงใหญ่เลย อ้าวนั่นพี่หนูเนี่ยครับอ้าวทำไม หน้าแดงงั้นนะฮะ วันนี้ก็ ไม่ได้ปลานะครับ อันนี้ก็กำลังกลับ กำลังกลับตอนนี้ไม่ได้ปลาเลยวันนี้ฟาว มันก็มีตัวขึ้นนะครับแต่ เออมันก็อยู่ตามหลุมตามอะไร ปลาที่จบปริญญาครับ ได้ยากมาก อยากจะได้ปลามา ให้ท่านผู้ชมดู ขอโทษนะครับเดี๋ยวหันกล้องนิดนึง อ่า ก็มีเขาโดนกันไปบ้างแล้ว ปลาค้าวก็เงียบเลยช่วงนี้ ได้เปล่า ได้ปลา บรรยากาศรอบๆนะครับ